เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ 9 ฎีกา เฉพาะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2866/2549 ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้ยกฟ้องโจทก์และยกฟ้องแย้งจำเลย ซึ่งถือได้ว่าจำเลยชนะคดีในส่วนที่โจทก์ฟ้อง โจทก์มิได้ยื่นคำขอต่อศาลชั้นต้นภายใน 7 วันนับแต่วันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา เพื่อแสดงว่าโจทก์ประสงค์จะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา และมีเหตุอันสมควรที่ศาลจะมีคำสั่งให้วิธีการชั่วคราวเช่นว่านั้น ยังคงมีผลบังคับต่อไป ดังนั้นคำสั่งของศาลชั้นต้นที่ให้อายัดเงินไว้ชั่วคราวก่อนพิพากษาจึงเป็นอันยกเลิกไป เมื่อพ้นกำหนด 7 วันนับแต่วันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 260 อนุ 1 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6891/2555 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอายัดพันธบัตรของจำเลยไว้ชั่วคราวก่อนพิพากษา ต่อมาศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชนะคดี โดยมิได้กล่าวถึงวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา หากโจทก์ประสงค์ให้วิธีการชั่วคราวนั้นมีผลใช้บังคับต่อไป โจทก์จะต้องยื่นคำขอฝ่ายเดียวต่อศาลชั้นต้นภายใน 7 วัน นับแต่วันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาว่าโจทก์ประสงค์จะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษานั้น และมีเหตุอันสมควรที่ศาลจะมีคำสั่งให้วิธีการชั่วคราวเช่นว่านั้น ยังคงมีผลใช้บังคับต่อไป แม้โจทก์ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาภายในกำหนด 7 วัน แต่โจทก์มิได้ยื่นคำขอดังกล่าวข้างต้น คำสั่งของศาลชั้นต้นเกี่ยวกับวิธีการชั่วคราวจึงเป็นอันยกเลิก เมื่อพ้นกำหนดเวลา 7 วันนับแต่วันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 260 อนุ 1 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1693/2551 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษา โดยสั่งอายัดเงินที่จำเลยที่ 1 มีสิทธิจะได้รับจากบริษัทส.เสือ และบริษัทส.เสือได้ส่งเงินตามคำสั่งอายัดต่อศาลชั้นต้น เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2548 ต่อมาวันที่ 7 มิถุนายน 2549 ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยทั้งสองร่วมกันชำระหนี้แก่โจทก์ โดยในคำพิพากษามิได้กล่าวถึงวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา ที่ศาลสั่งไว้ในระหว่างการพิจารณา คำสั่งอายัดเงินชั่วคราวก่อนพิพากษาจึงยังคงมีผลให้บังคับต่อไปเท่าที่จำเป็น เพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 260 อนุ 2 เมื่อโจทก์ขอให้ออกหมายบังคับคดี และศาลชั้นต้นได้ออกหมายบังคับคดีเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2549 จึงมีผลเท่ากับเจ้าพนักงานบังคับคดี ได้อายัดทรัพย์สินของจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาไว้แทนโจทก์ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 326 วรรค 1 และได้มีการชำระเงิน หรือส่งทรัพย์สินตามที่อายัดไว้แก่เจ้าพนักงานบังคับคดี นับตั้งแต่วันที่ศาลออกหมายบังคับคดีแล้ว ผู้ร้องจึงต้องยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ดังกล่าวเสียก่อนสิ้นระยะเวลา 15 วันนับแต่วันที่ 29 สิงหาคม 2549 ซึ่งเป็นวันที่ศาลออกหมายบังคับคดี อันถือได้ว่าเป็นวันที่มีการชำระเงินหรือส่งทรัพย์สินตามที่อายัดไว้ ตามมาตรา 326 วรรค 5 เมื่อผู้ร้องยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2549 ล่วงพ้นระยะเวลา 15 วัน คำร้องของผู้ร้องจึงต้องห้ามตามมาตรา 326 วรรค 5 ผู้ร้องย่อมไม่มีสิทธิยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ คำพิพากษาฎีกาที่ 7695/2557 คำสั่งศาลชั้นต้นที่ห้ามจำเลยที่ 2 ทำนิติกรรมใดๆ อันเป็นการจำหน่ายจ่ายโอน ก่อให้เกิดภาระติดพันซึ่งที่ดินพิพาท และให้เจ้าพนักงานที่ดินระงับการจดทะเบียนเกี่ยวกับที่ดินพิพาทไว้ จนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นนั้น เป็นวิธีการชั่วคราวที่ศาลชั้นต้นได้สั่งไว้ในระหว่างพิจารณา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 254 อนุ 2 และอนุ 3 ซึ่งเมื่อศาลชั้นต้นตัดสินให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดี และคำพิพากษาที่ชี้ขาดตัดสินคดีนั้น มิได้กล่าวถึงวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาที่ศาลได้สั่งไว้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 260 อนุ 2 บัญญัติให้คำสั่งของศาลเกี่ยวกับวิธีการชั่วคราว ยังคงมีผลใช้บังคับต่อไปเท่าที่จำเป็น เพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษา คดีนี้คำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุดให้เพิกถอนการจดทะเบียน ระหว่างจำเลยที่ 2 และจำเลยที่ 3 และให้จำเลยทั้ง 3 จดทะเบียนโอนที่ดินพิพาทแก่โจทก์ สิทธิของโจทก์ในอันที่จะบังคับตามคำพิพากษาแก่จำเลยทั้ง 3 ย่อมเป็นสิทธิของบุคคลผู้อยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิของตนได้อยู่ก่อน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1300 และสิทธิเช่นว่านี้ มีลักษณะเป็นทรัพยสิทธิที่ไม่สูญสิ้นไปเพราะเหตุแห่งการไม่ใช้สิทธินั้น แม้โจทก์มิได้ร้องขอให้บังคับคดีจนล่วงพ้นกำหนดเวลา 10 ปี นับแต่วันมีคำพิพากษาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 274 ก็ตาม คำสั่งวิธีการชั่วคราวของศาลก็หาได้หมดความจำเป็นแก่โจทก์เพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลแต่อย่างใดไม่ จึงยังคงมีผลใช้บังคับอยู่ต่อไปเพื่อการบังคับคดีตามคำพิพากษาตามสิทธิของโจทก์ที่มีอยู่ คำพิพากษาฎีกาที่ 2624/2543 บุคคลภายนอกซึ่งอ้างว่าจะต้องเสียหายเพราะหมายห้ามชั่วคราวในคดีเดิม หากประสงค์จะขอให้ศาลถอนหมายห้ามชั่วคราว ก็ชอบที่จะยื่นคำขอในคดีเดิมตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 261 วรรค 1 ไม่อาจฟ้องขอให้หมายห้ามชั่วคราวดังกล่าวไม่มีผลบังคับเป็นคดีใหม่ได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 7211/2547 โจทก์ยื่นคำร้องขอให้วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา โดยมีคำขอในกรณีฉุกเฉิน ให้ศาลสั่งห้ามผู้ร้องซึ่งเป็นผู้อาวัลตั๋วสัญญาใช้เงิน จ่ายเงินตามตั๋วสัญญาใช้เงินนั้น ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้อายัดการใช้เงินเป็นการชั่วคราว ต่อมาผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งอายัดดังกล่าว ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกเลิกคำสั่งอายัด จึงเป็นกรณีที่บุคคลภายนอกร้องขอให้เพิกถอนคำสั่งอายัดโดยอาศัยบทบัญญัติมาตรา 259 นำมาตรา 325 ซึ่งเป็นบทบัญญัติสำหรับบุคคลภายนอกที่ถูกบังคับคดี โดยการอายัดมาใช้บังคับโดยอนุโลม ดังนั้นคำสั่งของศาลชั้นต้นที่ให้เพิกถอนคำสั่งอายัด จึงเป็นที่สุดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 267 วรรค 2 เช่นเดียวกัน คำพิพากษาฎีกาที่ 7421/2551 โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองร่วมกันรื้อรั้วสังกะสี รั้วอิฐบล็อก และสิ่งกีดขวางทางเข้าออกในที่ดิน โจทก์ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาในกรณีมีเหตุฉุกเฉิน ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้จำเลยทั้งสองรื้อรั้วสังกะสี และรั้วอิฐบล็อกรวมทั้งสิ่งกีดขวางทางเข้าออกในที่ดินพิพาทจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น จำเลยที่ 1 ยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาดังกล่าว ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้อง จำเลยที่ 1 อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน จำเลยที่ 1 ฎีกา ในระหว่างพิจารณาของศาลฎีกาปรากฏว่าศาลชั้นต้นพิพากษาให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดี คำสั่งของศาลชั้นต้นเกี่ยวกับวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาจึงมีผลใช้บังคับต่อไปเท่าที่จำเป็นเพื่อปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 260 อนุ 2 มิใช่คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาที่ศาลจะมีคำสั่งเพิกถอนได้ตามมาตรา 267 คำพิพากษาฎีกาที่ 9943/2556 ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 254 และมาตรา 264 นั้นให้อำนาจศาลคุ้มครองชั่วคราวได้เฉพาะกรณีที่ศาลรับคำฟ้องไว้พิจารณาแล้วเท่านั้น เมื่อคดีของผู้ร้องขอให้ปล่อยทรัพย์อยู่ในระหว่างไต่สวนคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล ศาลชั้นต้นยังมิได้รับคำร้องไว้พิจารณา ศาลจึงไม่อาจนำวิธีการชั่วคราวมาใช้บังคับได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 11700/2555 โจทก์ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวในเหตุฉุกเฉิน ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้องเนื่องจากไม่มีเหตุฉุกเฉินตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 267 วรรค 1 คำสั่งเช่นว่านี้ให้เป็นที่สุด โจทก์ไม่มีสิทธิอุทธรณ์ ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา